อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็เราจะมาเรียนสนทนาภาษาอาหรับสำหรับการท่องเที่ยวกันนะคะ วันนี้มีมาให้ทั้งหมด 3 คำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคำแรกนะคะคำแรกนะคะอ่านว่าอัลอูตูบิสอัลอูตูบิสนะคะอัลอูตูบิสนะคะแปลว่ารถประจำทางรถประจำทางนั่นเอง ต่อมาข้อที่2ข้อที่2นะคะอ่านว่าอัลอามานัตนะคะอัลอามานัตนะคะอัลอามานัตแปลว่าที่รับฝากกระเป๋า หรือจะเป็นเกี่ยวกับพวกของรับฝากสิ่งที่ว่าเป็น อะไรก็ตามที่ว่าเราต้องการที่จะรับฝากเขาแบบว่าให้อยู่ในความรับผิดชอบของเขาก่อนนะคะเราจะเรียกว่าอัลอามานัตนะคะ คำที่3นะคะอ่านว่าบิกัมฮาดะนะคะบิกัมฮาดะนะคะบิกัมฮาดะ <coughs> แปลว่า อันนี้ เท่าไหร่นะคะเป็นการถามราคา หรือจะอาจจะเป็นกับจำนวนก็ได้นะคะแปลว่าบิกัมฮาดะอันนี้เท่าไหร่อย่างเช่นเรานะคะก็ไปนั่งรถประจำไปที่รับฝากกระเป๋านะคะไปที่อัลอามานะที่รับฝากกระเป๋าแล้วก็มันจะมีค่าเก็บเงินนะคะแล้วก็ถามเขาว่าบิกัมฮาดะอันนี้เท่าไหร่นะคะคือที่เราฝากกระเป๋าเนี่ยค่ารับฝากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะข้อแรกนะคะอ่านว่าอัลอูตูบิสนะคะอัลอูตูบิสนะคะแปลว่ารถประจำทางข้อที่2นะคะอ่านว่าอัลอามานัตนะคะแปลว่าที่รับฝากกระเป๋าและข้อที่3นะคะอ่านว่าบิกัมฮาดะนะคะอันเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์